แต่การที่แปะยันไว้ในห้องแบบนี้มันเหมือนเป็นการกันผีในห้องไม่ให้ออกจากห้องนี้พอรู้แบบนั้นเนี่ยเขาก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมตัวเองเนี่ยถึงรู้สึกแปลกๆกับห้องนี้คือห้องนี้เนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างจริงๆแหละเอมันก็บอกกับเขาว่าคนที่อยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะแปะไว้เล่นๆก็ได้ใครจะบ้ามากักผีไว้ในห้องวะเขาก็ลองคิดภาพตามเอเล่นๆนะครับ ว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันจะเป็นยังไง เอายันแปะในห้อง เท่ากับว่า กันผีในห้องออกไปข้างนอก คือถ้ายันแปะข้างนอกแสดงว่าป้องกันผีจากข้างนอกเข้ามาข้างใน แต่ตอนนั้นเขาก็คิดตามไปเล่นแบบนี้ครับแต่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อเอมนะครับ เพราะมันอาจจะแบบพูดปลอบใจเขาอะไรประมาณอย่างนั้น อีกอย่างนึงคือเขาก็มีความรู้สึกแปลกๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็เลยแบบพยายามที่จะทำให้ตัวเองไม่คิดมาก ถ้าเกิดแบบคิดว่าเออห้องนี้มันมีผีมีการแปะยันเพื่อดักเอาไว้ไม่ให้ออกจริงเนี่ย คืออาจจะอยู่ไปอยู่มาเขาอาจจะอยู่ไม่ไหวอะไรประมาณอย่างนั้นก็ต้องย้ายออกอีก ก็เลยคิดว่า ไอ้ทฤษฎีที่ เอ บอกว่าเอายันแปะไว้ข้างในกันผีออกเนี่ย ไม่น่าจะจริง คิดว่าผีเนี่ยคงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นถึงขั้นว่า แปะยันข้างในมันจะออกไม่ได้เพราะหลายๆเรื่องเนี่ยลองสังเกตดูเลยครับต่อให้มีไพ่ยันแปะเนี่ยผีก็เข้ามาในห้องได้อยู่ดี ทันทีที่เขาก็นั่งคิดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับทฤษฎีที่ เอ พูด สองชั่วโมงต่อมานี่แหละครับรูมเมทอีกสองคนเนี่ยก็เข้ามาในห้องจนตอนนี้ครับ สี่คนเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ตอนนั้นก็ได้มีการจัดแจงกันครับว่าใครจะนอนตรงไหนอะไรยังไง คือเตียงในห้องเนี่ยมันก็จะเป็นเตียงสองชั้นครับ พี่บิวกับน้องกรณ์เนี่ย เลือกที่จะนอนเตียงที่ติดกับฝั่งประตู เขากับ เอ เนี่ยก็เลยได้นอนเตียงที่ฝั่งติดกับหน้าต่าง ซึ่ง เอ ครับมันขอนอนเตียงล่าง โดยมันบอกว่ามันเนี่ยกลัวความสูง เขาก็โอเคครับยอมไปนอนข้างบนก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาเองเนี่ยจะกลัวความสูงเหมือนกันก็ตาม แต่หลังจากที่เลือกนอนที่นอนเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขนหมอนขนผ้าห่มไปเก็บไว้บนเตียง และในตอนนั้นเองนั่นแหละครับ เขาก็เพิ่งจะได้เห็นว่า บนหัวเตียงของเขาอะครับซึ่งเป็นเตียงสองชั้นเนี่ย ด้านบนนะครับมันจะติดกับกำแพง บนหัวนอนนะครับ มันมียันที่เขียนไว้แปะไว้ตรงกำแพงด้วย มันเป็นยันอะไรก็ไม่รู้ครับแต่น่าจะเขียนแปะไว้นานแล้ว เพราะว่าบางจุดของยันเนี่ยมันได้เลือนลางหายไป เขาเลยถามคนอื่นๆนะครับอีกสามคนที่เหลือเนี่ยว่า หัวเตียงของใครมียันอะไรแปะไว้บ้างเปล่า แต่ปรากฏว่าทุกคนนะครับ ไม่มีเลย สามเตียงที่เหลือเนี่ยไม่ได้มีการเขียนยันอะไรแปะไว้มีเพียงแค่เตียงของเขาคนเดียวนี่แหละครับที่มีแผ่นยันแปะ